สำหรับในช่วงเวลาวันที่ สองถึงสิบสี่ มิถุนายนนะคะ เป็นจังหวะที่ดาวสามดวงจะเป็นเกษตราธิบดีนะคะสำหรับชาวมีนแล้วดาวทั้งสามดวงจะบ่งบอกเรื่องใดในชีวิตของชาวมีนที่มีความเสถียรมั่นคงไปอัปเดตกันได้ในคลิปนะคะ ท่านใดลัคนาราศีมีนรับฟังได้เลยรวมทั้งผู้ที่เกิดในช่วง สิบห้า มีนาคมถึง สิบสี่ เมษายนก็รับฟังได้ หากสนใจเรื่องการพยากรณ์ฝากกดติดตามนะคะ สำหรับดาวดวงแรกนะคะที่จะมีความเสถียรมั่นคงทางดวงดาวนะก็คือตำแหน่งเป็นเกษตราธิบดีนะคะก็คือดาวอังคารในวันที่สองมิถุนายนนะคะจะเป็นจุดเปลี่ยนทางการเงินของชาวมีนส่วนหนึ่งนะเนื่องจากดาวอังคารจะโคจรย้ายภพเรือนนะคะและได้เป็นเกษตราธิบดีก็คือมาตรฐานในเชิงมั่นคงเสถียรสม่ำเสมอนะคะดาวอังคารของชาวมีนนะคะจะมีความแข็งแกร่งมั่นคงนะบ่งบอกถึงเรื่องแหล่งทางการเงินนะคะรายรับรายได้ในช่วงวันที่สองมิถุนายนไปก็จะถือว่ามีเหตุนะให้ได้รับเงินทองสม่ำเสมอมากขึ้นนะคะ เป็นช่วงที่มีความงอกเงยทางการเงินนะใครที่ผ่านมานะคะมีปัญหาเงินทองขาดมือนะหรือว่า มักจะมีปัญหาในเชิงเงินทองไม่สม่ำเสมอนะในช่วงหลังวันที่สองไปนะคะดาวการเงินมีกำลังเข้มแข็งนะถือว่าเป็นช่วงจังหวะเดือนกว่าๆที่เรื่องเงินทองน่าจะดีขึ้นนะคะ ดาวอังคารยังหมายถึงเจ้าเรือนสุภะด้วยนะช่วงนี้ผู้หลักผู้ใหญ่เกี่ยวข้องสัมพันธ์กับแหล่งทางการเงินนะคะได้เงินบางทีเกี่ยวข้องกับเรื่องคนศักดิ์สูงกว่าเจ้านายนะผู้ใหญ่นะคะหรือว่าคนที่ให้โอกาสนอกจากนี้ยังหมายถึงเรื่องของการเดินทางได้การลงทุนช่วงนี้นะคะก็อาจจะมีมาแต่ก็จะมีเหตุให้ได้ผลกำไรได้เงินทองดีขึ้นนะคะ สำหรับดาวอังคารนะคะจะเป็นเกษตรคาบเกี่ยวช่วงเวลากับดาวศุกร์นะคะดาวศุกร์ก็เป็นเกษตราธิบดีในภพสหัชชะเช่นเดียวกันนะคะส่งผลความเป็นเกษตรของดาวศุกร์นะคะก็ส่งผลในเชิงมรณะได้นะเช่นเรื่องของการกลับไปหยิบจับทำสิ่งเก่าสิ่งเดิมนะคะไม่ว่าจะเป็นผลงานเก่าความสามารถเดิมนะหรือช่วงนี้นะคะคลุกคลีอยู่กับหมู่เพื่อนสังคมเก่าๆเดิมๆหรือบางท่านเป็นเชิงต่างชาติต่างภาษาได้ หมายถึงเรื่องของการไปเกี่ยวข้องนะกับเรื่องการแก้ปัญหาเรื้อรังซับซ้อนบางท่านเป็นเรื่องที่อยู่อาศัยเรื่องสินทรัพย์ต่างๆได้ไม่ว่าจะเป็นการซ่อมแซมปรับปรุงบำรุงรักษาได้ข้าวของใหม่ๆนะคะอันเนื่องมาจากของเดิมมันหมดอายุมันหมดสภาพนะคะส่งผลให้ช่วงนี้ก็เป็นจังหวะ ใช้เงินไปกับสิ่งต่างๆเหล่านี้ได้เหมือนกันนะคะสำหรับดาวมรณะเป็นเกษตรนะคะในความหมายหนึ่งก็คือความเปลี่ยนแปลงดังนั้นช่วงนี้นะคะก็อาจจะเป็นช่วงปรับตัวบางทีก็เกี่ยวข้องกับคนใหม่ๆสังคมใหม่ๆนะคะ รู้จักพบเจอเพื่อนสังคมแวดวงมากขึ้นได้นะเนื่องจากดาวศุกร์จะไปเป็นความมั่นคงนะในเชิงเรื่อง connection นะคะเรื่องการทำงานที่ต้องอาศัยคนอื่นๆนะเรียกว่าการทำงานช่วงนี้นะคะเป็นกลุ่มเป็นทีมก็ได้นะหรือช่วงนี้จะพบปะคนอยู่กลุ่มนึงเนื่องจากมีภาระหน้าที่การงานร่วมกันอยู่ในช่วงระยะเวลา ถึงกลางเดือนนะคะ ดาวศุกร์ตรงนี้นะคะมีความเป็นปทุมเกณฑ์ดังนั้นจะเป็นช่วงที่ชาวมีนนะคะก็จะก่อเกิดเรื่องเสน่ห์แปลกๆได้บางทีก็คือเพื่อนฝูงช่วยเหลือเกื้อหนุนนะคะช่วงนี้บางทีความช่วยเหลือบางทีมาแบบไม่คาดคิดนะจากเรื่องพี่น้องคนใกล้ตัวนะเนื่องด้วยดาวศุกร์มีกำลังค่อนข้างเสถียรนะแล้วก็มีความเป็นปทุมเกณฑ์ก็คือเกณฑ์ที่ส่งผลดีในเชิงเสน่หาเสน่ห์นิยมนะซึ่งเกิดขึ้นแบบไม่มีเหตุผลนะคะเป็นช่วงที่ดึงดูดในเชิงคนต่างวัยได้ด้วยเนื่องจากมรณะก็คือคนที่อายุมากกว่านะคะมีเหตุให้ต้องไปเกี่ยวข้องกับคนมากมายหลายหลากได้เนื่องจากเข้ากิจกรรมบ้างร่วมงานสังคมนะคะหรืออะไรที่เป็นเชิงหมู่คณะนะช่วงนี้ก็จึงมีเหตุให้ชาวมีนนะคะได้รับความเกื้อหนุนช่วยเหลือในการเข้าสังคมใดๆก็ตามนะเนื่องด้วยดาวศุกร์มีกำลังที่ดีนะคะสำหรับดาวอังคารและดาวศุกร์นะคะก็จะส่งผลดีกับเชิงหาเงินนะดังนั้นช่วงนี้นะคะหยิบจับทำงานใดเกี่ยวข้องกับใครนะก็มักจะมีเรื่องผลประโยชน์ที่ดีขึ้นสำหรับชาวมีนนะคะ สำหรับดาวพุธนะคะก็เป็นเกษตรด้วยนะแต่ก็คือเป็นหลังวันที่สิบนะคะดาวพุธจะอยู่ในภพเรือนพันธุนะบ่งบอกเรื่องของความมั่นคงเสถียรเกี่ยวข้องกับเรื่องครัวเรือนบ้านช่องสินทรัพย์ดังนั้นนะคะใครที่ปัญหาที่ผ่านมาเกี่ยวข้องกับความสัมพันธ์ในบ้านในครัวเรือนอาจจะเข้าสู่จุดที่มันลงตัวนะหรือว่าแก้ไขปัญหาบางอย่างที่ ในบ้านในครัวเรือนผ่านไปได้นะเนื่องจากดาวพุธก็มีกำลังแข็งแรงด้วยนะคะดาวพุธยังเกี่ยวข้องกับเรื่องการสื่อสารด้วยนะคะดังนั้นอาจจะมีบางท่านที่ทำงานในเชิงอสังหาริมทรัพย์นะคะเกี่ยวข้องกับแวดวงยานยนต์ช่วงนี้อาจจะมีลักษณะการติดต่อเข้ามานะคะการทำสัญญาการติดต่อวิ่งเต้นหรือทำเอกสารใดๆที่เกี่ยวข้องกับสินทรัพย์ของเราก็อาจจะเป็นธุระปะปังในช่วงนี้ได้ดาวพุธยังเป็นดาวปัตตานิด้วยนะคะก็จะส่งผลนะช่วงนี้บางท่านจะพบเจอคู่ครองบ่อยขึ้นนะเนื่องด้วยภารกิจร่วมกันนะคะปัญหาใดๆที่เกิดขึ้นในเชิงคู่กรณีช่วงนี้ก็เข้าสู่จุดที่เราจะไปเกี่ยวข้องสัมพันธ์ลงมือทำหรือเกิดการตัดสินใจเกิดขึ้นนะเนื่องจากดาวพุธมามีกำลังแข็งแรงในช่วงนี้พอดีนะคะ มีเหตุให้เกี่ยวข้องกับคนในครัวเรือนมากขึ้นนะเนื่องด้วยภารกิจกิจกรรมทำงานที่บ้านหรือช่วงนี้ไปหยิบจับทำอะไรบางอย่างในสถานที่อยู่อาศัยนะคะก็ส่งผลให้ชีวิตไปเกี่ยวข้องกับเรื่องพันธุอยู่ในช่วงระยะเวลาหนึ่งนะคะ กับชาวมีนนะคะช่วงนี้ดาวประจำตัวและดาวการงานโคจรอย่างรวดเร็วในภพเรือนสหัชชะนะคะบ่งบอกความโดดเด่นในเชิงการงานนะคะมักจะต้องสัมพันธ์กับคนอื่นๆมากขึ้นนะคะตัวตนก็เมื่อเดินเร็วนะก็มักจะส่งผลเรื่องของสติปัญญาการเรียนรู้ต่างๆนะคะการทำงานในเชิงหน่วยงานองค์กรสมาคมอาจจะโดดเด่นคืบหน้าอย่างรวดเร็วได้ในช่วงนี้นะคะสำหรับชาวมีนนะคะดาวราหูยังคงทับตัวตนในส่วนหนึ่งนะคะก็มักจะมีความผันผวนนะในเชิงเรื่องของสิ่งที่คาดไม่ถึงบางทีก็เป็นเชิงแก้ไขปัญหาการงานนะคะเรื่องที่คาดไม่ถึงนะเกี่ยวข้องกับเรื่องสังคมคนในแวดวงก็อาจจะมีได้นะเช่นเรื่องศัตรูคู่แข่งผู้ไม่หวังดีนะคะศัตรูในเชิงลับนะหรืออะไรที่เป็นเชิง แก้ไขปัญหาด่วนๆมันก็จะมีปะปนอยู่ในช่วงนี้นะคะสำหรับดาวพระเกตยังคงกระตุ้นดาวเสาร์ดังนั้นโชคลาภในเชิงเกี่ยวข้องกับเรือกสวนไร่นาพื้นดินนะคะเรื่องอะไรที่เป็นเชิงสินทรัพย์ขนาดใหญ่ก็ยังเป็นแหล่งที่มาลาภผลของชาวมีนได้นะนอกจากนี้นะคะหมายถึงเรื่องของการมีลาภผลแบบไม่คาดคิดก็ได้ดังนั้นช่วงนี้นะคะลาภผลของชาวมีนนะคะมักมาในรูปแบบในสิ่งที่เราไม่ได้คาดหวังไม่ได้ตั้งใจนะก็มีมานะคะอะไรที่คิดว่าไม่ได้แล้วนะบางทีก็ได้แต่อะไรที่เราตั้งใจนะคะหมายมั่นปั้นมืออยากจะได้มากๆบางทีมันคลาดเคลื่อนไปนะเนื่องด้วยคำว่าวินาศก็คือมันอยู่บนเรื่องของความที่วางใจเป็นกลางนะดังนั้นก็เป็นรายละเอียดหนึ่งของชาวมีนในช่วงนี้นะคะสำหรับดาวอังคารนะคะเมื่อมีกำลังเสถียรเข้มแข็งนะคะก็ส่งผลดีกับเรื่องความขยันขันแข็งด้วยนะหากที่ผ่านมาบางทีรู้สึกเบื่อเบื่อเซ็งเซ็งกับชีวิตรอบตัวนะคะก็จะมีเหตุให้เราออกเรี่ยวออกแรงนะคะมีกิจกรรมเข้ามาส่งผลให้เราลุกขึ้นหยิบจับทำนู่นนี่นั่นมากขึ้นนะคะใครป่วยเจ็บอยู่ที่ผ่านมานะคะก็อาจจะเข้าสู่จุดที่ดีขึ้นนะมีช่วงที่เรารู้สึกเรี่ยวแรงมันดีนะมีกำลังวังชาในการหยิบจับทำสิ่งต่างๆได้นะคะเนื่องจากอิทธิพลของดาวอังคารที่เกี่ยวข้องกับเรื่องความขยันขันแข็งนะคะสรุปโดยรวมนะคะในช่วง สองถึงสิบสี่ มิถุนายนนะคะเรื่องเงินทองจะสม่ำเสมอเสถียรดีขึ้นนะคะก่อเกิดแรงดึงดูดจากดวงดาวในความเป็นปฐุมเกณฑ์ของดาวศุกร์นะคะก็ส่งผลดีกับเสน่ห์นิยมนะคะช่วงนี้เข้าสังคมปรับตัวนะหรือว่าไปร่วมกลุ่มอะไรที่ไม่คุ้นเคยก็มักจะมีคนให้ความช่วยเหลือนะคะนอกจากนี้ก็ส่งผลดีกับเรื่องเพศตรงข้ามด้วยนะอาจจะมีคนสนใจคบหานะหรือว่ามีคนแสดงมิตรไมตรียื่นมือเข้ามาช่วยเหลือในเรื่องราวต่างๆอย่างไรก็ดีนะคะระมัดระวังศัตรูในเชิงลับนะคู่แข่งต่างๆที่ไม่เปิดตัวนะหรืออะไรที่เป็นเชิงอุปสรรคที่คาดไม่ถึงช่วงนี้ก็มีปะปนอยู่ด้วยนะคะให้เป็นข้อมูลไว้สำหรับชาวมีนนะคะแล้วพบกันได้ใหม่กับการอัปเดตดวงชะตาในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ